สวัสดีครับบ้านสวนกัญญาวีเช้าวันนี้คุณกัญญาวีเองก็ได้มาทำการรดน้ำต้นไม้ด้วยเรือ2จังหวะของเรานะครับเรือรดน้ำโอ้โห ความดันน้ำก็คือแรงนะครับและส่วนผมเองก็รดบริเวณที่ห่มฟางแล้วก็ปุ๋ยคอกไปครับก่อนหน้านี้ช่างทำรั้วมาพอดีนะครับเราก็ มาคุยกับช่างนะครับช่างที่จะทำกำแพงรั้วบ้านนะครับแบ่งเขตที่ดินตรงข้างหน้าจากข้างหน้าไปด้านหลังไปจนถึงครึ่งหนึ่งของพื้นที่ครับมาที่บ้านช่างก็มาทำการขนน้ำนะครับแล้วก็ไม้แบบเพื่อที่จะไปทำแบบ บล็อกคอนกรีตนะครับเทคานคุณกัญญาวีก็ได้มาสั่งของนะครับที่ร้านวัสดุก่อสร้าง สำหรับรายละเอียดสิ่งของที่ต้องสั่งวันนี้ ก็คุยกับช่างไปแล้วก็จะมีหินแล้วก็ทราย ครับแล้วก็จะมีเสา2 เมตรนะครับเป็นเสาคอนกรีตนะครับ
หน้ากว้างคือ 4 นิ้วครับเราจะเดินไปดูปูนสำหรับเทหลุมนะครับหลุมเสาครับใช้1กระสอบนะครับขั้นต้น เหล็กปลอกใช้150ตัวขนาด 4x4 ครับ ลวดมัดเหล็กจำนวน1ม้วน
มาดูเหล็กเส้นกันนะครับที่ช่างเขียนให้
สองหุน อันนี้เหล็กสองหุนเต็ม
เหล็กเส้นประมาณไว้ขั้นต้นก็คือใช้ประมาณ10เส้นนะครับ10เส้นก่อน มาถึงก็เห็นช่างกำลังขุดหลุมรอเลยครับ นี่ครับแล้วก็จะเอาเสาลงหลุมก่อนนะครับแล้วก็เทปูน นะครับเทปูนลงหลุมให้เพื่อให้มันแน่นนะครับจากนั้นก็เทคาน
นี่ครับหลักหมุด คิดระบบหลักหมุดพอดีนะครับ
ขุดหลุมเสร็จแล้วก็นำเสาลงหลุมครับเทปูนแล้วก็วัดฉากด้วยระดับน้ำนะครับ
ลาวนะครับ นี่เสาลาว นี่ครับ แตก หนึ่งเสาหนึ่งต้นนะครับ สองต้น
นี่ ต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่ง สี่ต้น
สาม สี่
นี่อีกต้นหนึ่ง
ห้า ห้าต้นนะครับ
ผลข้างผลท่านอีกหนึ่ง
ไปดูฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับห้าต้นนะครับ ในวันเมื่อกี้
อ๋อเพี้ยนไหนบ่อน
เอาเหล็กมานะครับ เหล็กเนี่ย เหล็กกอง แล้วก็ลวดแล้วก็ปูนหนึ่งกระสอบมาเมื่อกี้ครับ